อย่ายอมทนก้มหน้าฝืน เพราะการกระบอกปืน คือเธอคือกระแสเรา ถ้าพี่น้องออกมาเยอะขนาดนี้และออกมาเยอะเรื่อยๆขนาดนี้ผมเชื่อว่าสักวัน อำนาจอธิปไตย
รถคนละทะเบียนนะครับ ทะเบียนหน้าหลัง
ก็ถ่ายเลย
แจ้งให้ทราบนะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ
ถามอะไรเขารู้หมดใช่ไหมชื่อชุดเนี้ยชื่อชุดเนี้ยมันเป็นชุดที่แบบเป็นทางการใช่ไหมมีหนังสือใช่ไหม
ก็ก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว ปฏิบัติหน้าที่โดยรับมอบหมายพนักงานอยู่แล้ว
โอเค หกสิบหกถึงงานถึงม็อบเสร็จเนาะถึงถึงการจบการชุมนุม โอเคครับขอบคุณมากครับ
เราก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าทะเบียนหน้ากับทะเบียนหลังเนี่ยคนละอันกัน
อืม
แล้วก็คนขับเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปมาบริเวณผู้ชุมนุมแล้วก็ พูดอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง พอพวกเราเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่ไปเขาบอกว่าให้ตำรวจมาใช่ไหมครับให้ตำรวจมาทีนี้พอเราไปเรียกตำรวจมา
ที่รถที่มา ขับมาที่ว่าป้ายทะเบียนไม่ตรงกัน
ครับป้ายทะเบียนก็คือป้ายป้ายทะเบียนเลขหน้าคือ
ข้างหน้า
จดจดไว้ด้วยนะครับ
ข้างหน้ากับข้างหลังป้ายไม่ตรงกันใช่ไหม
กทหนึ่งศูนย์สองเจ็ดกรุงเทพมหานคร
อ่าป้ายป้ายข้างหน้า
ป้ายข้างหลัง ป้ายข้างหลังเป็นจบสองห้าห้าเจ็ดมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นป้ายจบของมหาวิทยาลัยครับเป็นป้ายแบบเขาถ่ายรูปจบครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
ป้ายหน้ารถเลขอะไรนะ
ป้ายหน้ารถเป็นหนึ่งกท หนึ่งศูนย์สองเจ็ดกรุงเทพมหานคร
หนึ่งศูนย์สองเจ็ดกรุงเทพ
ข้างหลังเป็นจบ สองห้าห้าเจ็ดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งป้ายนี้เป็นป้ายเวลาเขารับปริญญาเนี่ยเขาก็จะเอามาถ่ายใช่ไหมครับทีนี้
ไหน อ๋อ จบสองอะไรนะ
การบริเวณอนุสาวรีย์ Prachatai ระหว่างเวลา สิบหกจุดศูนย์ จนถึงจบการชุมนุม เราก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่หัวหน้าชุดไปตรวจสอบปรากฏว่าพอหัวหน้าชุดเดินไปเนี่ยก็ไปบอกว่ารถคันนี้ไปเลย แทนที่จะทำการตรวจสอบ เรายกกรณีที่เวลาตั้งด่านหรือเวลามีอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามตามกฎหมายครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้ก็บอกว่าไปไปเลยบอกว่าไปเลย ทีนี้พอเราไปถามเจ้าหน้าที่ว่าคุณปล่อยไปได้ยังไงเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปหาผู้กำกับ
อืม
ครับพอเราไปหาผู้กำกับเราก็เลยได้ทราบชื่อผู้กำกับก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่คนนี้มาแล้วก็ขอชื่อมาทีนี้ก็เลยวันนี้พวกผมก็เลยจะมาแจ้งความ ครับว่าเจ้าหน้าที่ว่าร้อยตำรวจเอกวิษณุศักดิ์โชติอ่อนเนี่ยสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยในเวลาปฏิบัติหน้าที่สาม ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปดนาฬิกาเนี่ยได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยปล่อยให้ รถที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่ตรงนะครับตามกฎหมายนะครับปล่อยผ่านไป ทั้งที่ทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ไปแจ้งการชุมนุมว่าเจ้าหน้าที่จะมาดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยของของพื้นที่ชุมนุม ปรากฏว่ารถคันนี้มาเป็นมันผิดปกติครับพอเราแจ้งมาเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทำแสดงว่าการอ้างการมาดูแลม็อบเนี่ยคือแค่ดูแลอย่างเดียวใช่ไหมครับคือบอกว่ามือที่สามมาซึ่งรถคันนี้ มีโอกาสเป็นมือที่สามมากที่สุด เพราะปกติคนอื่นๆมาเนี่ยเขาขี่ผ่านมาเขาเปิดกระจกชูสามนิ้วแล้วก็ขี่ผ่านไปไม่ได้มีอะไรก็คันนี้ก็จอดคร่อมเลนนะครับ
อืม
จอดคร่อมสองเลนบริเวณตรงนั้น จอดเป็นเวลานาน
แล้วเขาเขาเขาทำยังไงบ้างนะรถคันนี้
รถคันนั้นเดี๋ยวผมให้ดูคลิปเบื้องต้นนะครับเขาก็ ถ่ายคลิปแล้วก็พูดประมาณว่า
เขาถ่ายคลิป
พวกคุณนี่ใหญ่เนาะด่ารัฐบาลด่ากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเดี๋ยวเจอ keyword เขาประมาณนี้เดี๋ยวเจอม็อบอาชีวะช่วยชาติก็คือว่าเขาเป็นความคิดการเมืองที่แตกต่าง
อืม
ก็พูดกับพวกเราเนี่ยครับก็คือว่าเขาขี่มาถ่ายบริเวณผู้ชุมนุมแล้วพวกเราก็เฮ้ยเป็นห่วงผู้ชุมนุมแล้วทีนี้พวกเรามีหน้าที่เป็นการดูแลการชุมนุม
ครับเหตุการณ์เกิดเมื่อประมาณ เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
แล้วเราก็เลยเข้าไปสอบถาม
คือว่าเหตุการณ์ที่
ประมาณนี้ครับก็คือคือพอสอบถามปุ๊บเนี่ย
Prachatai ได้ถ่ายทอดสดนี่ก็คือว่าเป็นเหตุการณ์ที่
พอเรียกตำรวจมาเรียกกี่รอบแล้วเรียกเรียกหลายรอบเรียกเรียกสองรอบแล้ว
จตุพัฒน์บุญพัฒนรักษานะครับ
เรียกรอบแรกไม่มา
หรือว่าไผ่ดาวดิน
ทีนี้พอสถานการณ์มันตึงเครียด
ได้เข้ามาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.
อ่าเขาก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาขอไปไปไป ซึ่งซึ่งเราไม่ได้ต้องการการพื้นที่แบบนั้นอ่ะ
เมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับเนื่องจากว่าในระหว่างการชุมนุมของกลุ่ม
เราต้องการตรวจสอบว่าเฮ้ยคนคนนี้คือใคร เขามาทำแบบนี้ได้ไงเราทะเบียนรถก็ไม่ตรงกันซึ่งหลังจากนั้นจะออกหมายหรือจะทำอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่คือคุณปล่อยไปอย่างเงี้ยแล้วคุณจะทำอะไรอ่ะ
ขอนแก่น ปลดแอกนะครับได้มีรถ รถที่มีลักษณะผิดปกตินะครับเป็นรถยี่ห้อ Mazda สองสีดำ
ในการทำพิธีจุดประสงค์ที่เราแจ้งความเพื่อไล่ตาม
นะครับมาจอดรถรถคล่อมเลนอยู่บริเวณข้างๆกับที่ชุมนุม
ไม่ครับเพื่อเล่นงานกับเพื่อ
นะครับก็คือว่าไม่ได้จอดเข้ามาติดชิดด้านถนนหรือว่าไม่ได้จอดมาเพื่อเข้ามามีส่วนร่วมแต่ว่า
ดำเนินคดีและไปปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดของ ร้อยตำรวจเอกวิษณุศักดิ์ เราต้องการแจ้งความ
มาจอดอยู่คล่อมเลนอยู่ตรงบริเวณที่ชุมนุมแล้วก็ใช้กล้องนะครับถ่ายแพนถ่ายรูปคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับหมายถึงว่าสตาฟทีมงานจัดงานหรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะถ่ายแพนเอาไว้ จนเป็นระยะเวลาหนึ่งจน ทางสตาฟของ คณะ ขอนคณะอีสานปลดแอก สงสัยก็เลยเข้าไปสอบถามนะครับแล้วก็พบว่ารถคันนี้นะฮะป้ายทะเบียน
จริงแล้วผมว่าคนนี้
ครับป้ายทะเบียนด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเป็นคนละทะเบียนกันนะครับแล้วก็ท่าทีก็ดูไม่น่าไว้วางใจนะครับแล้วก็เกรงว่าจะเกิดอาอาจจะสร้างเช่นว่าถ่ายภาพของผู้ที่เข้าร่วมไปคุกคามหรือว่าอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ที่เข้ามาร่วมชุมนุมก็เลย ได้รีบเดินทางไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่ง ประจำการอยู่ด้านอีกอีกฟากถนนหนึ่งนะฮะ ทราบจากทางผู้จัดนะครับว่าได้มีการวิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสองครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้คือเป็นชุดที่ทางสภอ.
เขาเขาเข้ามามามาห้ามมากันแต่แรก
เมืองร้อยเอ็ดเอ้ยขอโทษครับ สภอ.เมืองขอนแก่นเนี่ย
พอเราไปดูก็แบบ
ได้
ตรงอ่ะ
อ้างว่าจะมาดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมแต่ว่า
เก้าสี่ สามห้า
ไปครั้งแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มานะครับ
สองสามหกสาม
แล้วก็พอไปครั้งที่สองพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินมาสี่นายนะครับเดินมาที่รถพอมาถึงแล้วก็ โบกมือบอกให้รถวิ่งออกไปเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ทำเข้าทำการตรวจค้นหรือว่าจากสภาพภายนอกคือรถมีลักษณะผิด ผิดปกติก็คือไว้ใช้ทะเบียนปลอม ทะเบียนป้ายแดงนะฮะหนึ่งด้านนะครับแล้วก็ทะเบียนปกติหนึ่งด้านแต่ว่าก็ไม่ได้ทำเข้าทำการตรวจสอบเลยนะฮะวิ่งปล่อยให้วิ่งออกไปเลย
แล้วคันนั้นอ่ะ ไปไกลเนาะ ไล่ก็ออกไป อ่าวันนี้ชื่ออ่าการชุมนุมอีสานปลดแอกปลาแดกจงเจริญครับ
คุณคุณจตุพัฒน์นะครับหรือไผ่ดาวดินก็เลยเข้ามาแจ้งความที่สภอ.เมืองขอนแก่นนะครับ
เป็นการ กิจกรรมชุมนุม
นะฮะแจ้งเพื่อเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชุดที่ทำการดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยว่าได้อ่าแล้วละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ นะครับ
ปลาแดกจงเจริญครับ
อันนี้
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการมาแจ้งด้วยความอ่าเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากความเป็นห่วงนะครับ
กิจกรรมที่ พูดเรื่อง Prachatai นะครับถึงเรื่องปัญหาทางสังคมเรื่องรัฐธรรมนูญ
ในเรื่องสวัสดิภาพของผู้ชุมนุมเพราะว่าวันที่
นโยบายรัฐ
ยี่สิบสี่ นี้ ทางขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะฮะในสถานที่เดิมก็คืออนุสาวรีย์ Prachatai จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
จัดช่วงเวลาตั้งแต่ห้าโมงครับถึงสี่ทุ่ม
ก็จะมีการ ชุมนุมกันอีกก็เข้าใจว่าคงมาแจ้งเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องสวัสดิภาพเพราะว่า
ใช่ครับสวัสดีใช่ครับ
หากมีการ มาแอบถ่ายรูปหรือมีการคุกคามในรูปแบบต่างๆก็อาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนผู้มาเข้าร่วมก็เลยมาแจ้งความไว้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับเห็นรถที่มีลักษณะ
เอามาได้ครับ
ลักษณะต้องสงสัยและผิดกฎหมาย แต่ก็ปล่อยให้ผ่านไปโดยที่
เอาร้อยเอกร้อยตำรวจเอก
ไม่ได้ทำการตรวจค้นหรือว่าทำการตรวจสอบแต่อย่างใดนะครับ
มาด้าสามครับ
แล้วก็
มาด้าสามสีดำครับ
ครับก่อนหน้านี้ที่ได้รายงานข่าวไปก็คือว่าในช่วงเย็นเนี่ยทาง ทางกลุ่มของผู้ชุมนุมนะครับก็ได้ ได้มีมีข้อข้อขัดแย้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเล็กน้อยก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้นำรถ
สี่นะที่
เครื่องขยายเสียงเนี่ยไปจอดอยู่บริเวณข้างๆของเวที
แต่ Prachatai มั่วๆพูดมั่วเลย
แล้วก็เปิด พูดและอ่านข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพรบชุมนุมซึ่งทำให้
อืมเขาขับวนครับ
ผู้ชุมนุมไม่พอใจแล้วก็ทาง
เขาขับวนแล้วเขาก็ขับวนวงเวียนแล้วเขาก็ไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บังคับบัญชาเองก็ได้ชี้แจงออกมาว่าการมา
ถ่าย จอดบริเวณเอ่อ
การนำกำลังตำรวจมามาสังเกตการมาตั้งลำโพงเครื่องเสียงมาตั้งอะไรพวกนี้ก็คือว่าเพื่อดูแลสวัสดิภาพของผู้ชุมนุมของประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมการชุมนุมของ
ใช่ นี่อันนี้คือเลี้ยวอันนี้คืออนุสาวรีย์ Prachatai ตรงนี้ ยังไม่ข้างหน้าครับ คือถ้าเลี้ยวไป ทางอนุสาวรีย์ Prachatai อยู่นี่เทศบาลอยู่
กลุ่มอีสานปลดแอกนะครับฮะ
เส้นนี้ถ้าตรงตรงไปนี่ออกเลยไหม
แต่ว่ากรณีนี้ก็
อันนี้มันจะมันเลี้ยวขวาครับอันนี้เส้น
ก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ดูจะปล่อยผ่าน ให้ ผู้ที่บุคคลต้องสงสัยที่อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ชุมนุม
ที่ขี่มาจาก ฝั่งอนุสาวรีย์
ปล่อยผ่านไปแบบง่ายดายนะครับ ตอนนี้ทาง ทาง Prachatai เองมีมีภาพของรถคันต้องสงสัยนะครับแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่ ไม่มันต้องบอกว่ามันมันมันอยู่ฝั่ง
ทะเบียนของรถด้วยอะไรด้วยนี่เดี๋ยวถ้ายังไงจะรายงานข่าว
อนุสาวรีย์ครับ ใช่ครับใช่ ก็คือขี่มาจากเซ็นทรัล
โดยละเอียดอีกครั้งนะครับขออนุญาตจบการนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้
ใช่ บริเวณที่เขาบอกว่าบริเวณอนุสาวรีย์
ขอบพระคุณ ท่านผู้อ่านท่านผู้ฟังผู้ชมที่กรุณาติดตามนะครับถ้ามีความคืบหน้าเราจะทำการแจ้ง ผ่านทางไลฟ์ เฟซบุ๊ก หรือว่าทางผ่านทางข่าวของเว็บไซต์ Prachatai ดอท คอม เพิ่มเติมให้อีก ในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ